ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ระบบเกียร์ครับเป็น electronic brake booster นะ เน้นของถูกเน้นของไม่ดีอ่ะใครๆก็ติดให้ได้ครับ ประโยชน์หลักๆเลยแทบจะไม่มีเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับหนุ่มครับกับช่องของหนุ่มครับหนุ่มฐกรนะฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับก่อนจะไปรับชมรถคันนี้นะคันด้านหลังหนุ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิป YouTube หนุ่มให้ด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับนะส่วนใครสนใจนะครับรถฟอร์ดเนี่ยก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม สอง หก เก้า นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ติดต่อหนุ่มโดยตรงนะหนุ่มเป็นเซลล์นะครับขายรถอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะที่ปล่อยรถเดือนหนึ่งเนี่ยร้อยห้าสิบคันถึง สองร้อย คันเลยนะครับพี่นะวันนี้ฮะด้านหลังผมนะสีส้มสวยมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นตัว Everest Sport บวกในส่วนตัวออปชันเข้าไปนะครับเป็นตัว DAT นั่นเองนะครับหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับนะซึ่งเป็นตัวจัดเต็มเลยนะครับนะในส่วนตัวเอ่อ Everest Sport ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่ว่าจะซื้อรุ่นสปอร์ตหรือซื้อตัวเอ่อ Everest Wildtrak Titanium นะครับ ราคาลังเลเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับพี่ๆได้เลยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับเหลือๆการใช้งานเพราะเขาให้ระบบความปลอดภัยชั้นสูงมาแบบครบครันเลยพี่นะพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเครื่องยนต์เนี่ยเวลาพี่ๆเปิดนะพี่ๆเปิดเนี่ยจะต้องเปิดฝั่งนี้นะพี่ผมเปิดให้ดูอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องรอด้านหน้าครับ นี่ ปึ๊บนะ นะครับนะเปิดมาหน้าตาของตัวเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ครับพี่นะนี่ อ่า นี่ครับปึ๊บนี่เปิดมาอย่างนี้เลยนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะอย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นสีส้มนะครับนะเปิดมาพี่ๆจะเห็นในส่วนของตัวรถเองเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนะซึ่งเราเอารถคันนี้ไป wrap สติกเกอร์มานะครับซึ่งใช้เป็นสติกเกอร์แบบพรีเมียมเลยนะครับนะส่วนหน้าตาของตัวเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ครับจะสังเกตว่าดูแลง่ายเลยพี่จัดเรียงอย่างดีนะครับจุดเด่นหลักๆของเครื่องยนต์ของทาง Ford เนี่ยนะครับนะก็คือนี่ฮะ แบตเตอรี่ครับอ่าแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนาะเนี่ยให้ตากล้องถ่ายไปที่แบตเตอรี่นะจ่ายกำลังไฟ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับซึ่งจ่ายได้ตรงและเสถียรมากๆนะครับเหมาะสำหรับรถฟอร์ดมากๆซึ่งเป็นรถที่เหมาะสำหรับสายออฟโรดนะครับเวลาไปออฟโรดไปตั้งแคมป์ลุยป่าลุยเขาเนาะมีเจอถนนลาดเอียงนะพวกน้ำกลั่นต่างๆก็จะไม่กระชอดมาโดนพวกตัวท่อแอร์นะหรือสายไฟต่างๆในรถนะเสียหายนะครับนะแล้วก็พี่ๆลองดูครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เองนะจะไม่มีสายมูลี่ต่างๆนะเห็นไหม อ่าซึ่งตัวนี้เราได้เป็นพัดลมไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนะซึ่งทำให้ตัวนี้ไม่ไปฉุดกำลังเครื่องยนต์นะถึงจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าแต่แรงม้าของเขาเพียงพอการใช้งานแน่นอนนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ครับจะมีในส่วนของตัวนี้ครับระบบเกียร์ครับเป็น electronic brake booster นะซึ่งตัวนี้จะทำควบคู่กับตัวระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับเพราะว่ารถเองเนี่ยมีระบบพวกช่วยเบรกช่วยเตือนนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องการกล่องควบคุมนะหรือตัวระบบเกียร์ที่ชาญฉลาดในการทำงานคู่กันกับพวกระบบความปลอดภัยชั้นสูงต่างๆนะครับนะพวกเบรกความเร็วด้านหน้าความเร็วสูงความเร็วต่ำพวกนี้นะหรือด้านหลังเองนะครับนะอันนี้ต้องมีควบคู่กันเลยนะครับเพื่อให้เขาทำงานได้อย่าง เขาเรียกอะไรแม่นยำและปลอดภัยมากที่สุดนะครับนะนี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของทาง Ford นะครับหน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเท่ๆสะอาดสะอาดแบบนี้แล้วก็ดูแลง่ายนะแบ่งโซนร้อนโซนเย็นชัดเจนนะครับนะนี่เนี่ยขออนุญาตปิดก่อนเนาะ ฟึบ นี่ปิด อ่าทีนี้มาดูในส่วนของตัวรถคันนี้เองนะครับที่ให้มาเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างครับมีพวกระบบความปลอดภัยชั้นสูงก็คือในส่วนของตัวระบบช่วยเบรกช่วยเตือนนะในความความเร็วต่ำความเร็วสูงเขามีให้นะครับไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟ reflector นะครับนะซึ่งสว่างมากๆนะอายุการใช้งานยาวนานมากๆนะครับพี่นะมีเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันมาให้แล้วสำหรับในส่วนตัวแพ็คที่ซื้อเพิ่มเติมเข้าไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับนะราคาค่าตัวรวมแพ็คหมดแล้วเนี่ยอย่างที่ผมออกมาต้นคลิปเนาะก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเรียกว่าโคตรคุ้มเลยนะครับนะใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของช่วงล่างต้องเป็นขับสี่เกียร์สี่ speed เกียร์ e-shifter อะไรอย่างเงี้ยฮะผมบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอการใช้งานพี่ๆแน่นอนนะครับเอามาจัดทรงหล่อๆด้วยใส่เซ็ตชุดแต่งแล้วก็ wrap สติกเกอร์แบบนี้เข้าไปเซ็ตชุดแต่งผมแต่งอะไรให้บ้างนะครับลองดูครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ติดตั้งเข้าไปให้แบบนี้นะครับไฟด้านหน้าเป็นไฟสามจุดแบบนี้เลยเลือกทำได้นะครับตัวกล้องจะย้ายมาอยู่ด้านนี้เนาะนี่เห็นไหม นี่มีในส่วนตัวที่ฉีดทำความสะอาดให้ด้วยนะนะครับนะแล้วก็ในส่วนตัวด้านหน้าเองนะครับเปลี่ยนใหม่นะใส่เป็นตัวชายกันชนของทางวิกเตอร์นะครับซึ่งเป็นชุดแต่งทำเป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับนะทำเป็น two-tone แบบนี้เลยนะสีส้มกับสีดำนะจุดเซ็นเซอร์ทุกอย่างคงใช้งานได้เหมือนเดิมจุดเรดาร์ทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะกล่องเรดาร์เนี่ยดีมากๆนะครับพี่นะประโยชน์ของเขาเนี่ยนึกภาพพี่ๆเหมือนพี่ๆเคยเห็นพวกเรือดำน้ำป่ะแบบเวลามันอยู่ในน้ำอ่ะมันมองไม่เห็นเนาะเขาก็ใช้เรดาร์ในการตรวจจับวัตถุนะทำให้รถคันนี้ขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเหมือนเรือดำน้ำเลยนะครับมันจะส่งสัญญาณสะท้อนกลับไปกลับมานะครับนะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งด้านหน้าของเขาเนี่ยมีอุปสรรคอะไรอยู่มีรถอะไรขวางกั้นอยู่นะครับทำงานคล้ายๆพวกเรดาร์งั้นเลยนะครับนะซึ่งอันนี้จะมีในส่วนพวกพวกที่เป็นตัวท็อปนะของทางเอ่อเอเวอเรสต์ไทเทเนียมเอเวอเรสต์ไวแท็กแรปเตอร์สตอมแท็กพวกนี้นะครับมีให้หมดเลยแต่ว่านี่ฮะเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับถ้าซื้อตัวบวกแพ็คเข้าไปเราก็ใส่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นนะกับแพ็คที่เพิ่มเข้าไปนะครับทีนี้มาดูในส่วนตัวด้านข้างหน่อยจัดทรงหล่ออย่างนี้แล้วสติกเกอร์ wrap รอบคันนี้แล้วนี่ด้านข้างเอง ด้านข้างเองนะก็ทำการติดตั้งส่วนตัวล้อแม็กนะครับแล้วก็ยางเข้าไปนะเปลี่ยนใหม่ทั้งเซ็ตเลยนะครับนะตัวนี้ใส่เป็นล้อแม็กของทางแบรนด์ Oasis นะ นี่เป็นรุ่นดูไบ <laughs> เขาเรียกรุ่นดูไบก็จะเท่ๆอย่างนี้โชว์ก้านแบบเหลี่ยมๆนะเป็นก้านวางอย่างนี้เลยแม็กขอบยี่สิบนะครับยาง Open Country Toyo Tires เอ ที นะครับนะอันนี้ลูกค้าใส่เป็นสองหกห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับนะก็เน้นเป็นขับในส่วนตัวในเมืองนะเป็นหลักนะครับก็จะใส่พวก เอ ที นะครับซึ่งประโยชน์ของยาง เอ ที เนี่ยมันก็จะนุ่มเงียบนะเกาะถนนได้ดีนะครับนะขับไปเนี่ยทำความเร็วได้เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการลุยป่าลุยเขาด้วยเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นลูกครึ่งหน่อยก็คือเป็นพวก อาร์ ที นะครับก็อันนี้ก็จะไปได้หลากหลายแบบมากขึ้นนะครับถามว่า เอ ที ไปได้ไหมไปได้ครับแต่ถ้าเจอหนักๆเนี่ย อาร์ ที จะผมว่าเอาอยู่มากกว่าเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนตัวระดับความสูงของตัวนี้นะครับช่วงล่างเดิมโช้คเดิมนะครับปีกนกเดิมนะครับนะไม่ได้ยกไม่ได้โหลดอะไรนะครับนะตัวนี้ก็ในส่วนตัวช่วงล่างตัวเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นวัดลิงเนาะก็คือสามารถเขาเรียกปรับระดับในส่วนตัวการขับขี่ได้ดีอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็โช้คเนี่ยนะครับเป็นโช้คแบบ monotube นะเป็นโช้คที่เป็นแก๊สกึ่งน้ำมันอยู่แล้วนะครับนะคือนิ่มมากๆนะสำหรับรถสายครอบครัวนะครับทีนี้ดูด้านข้างนิดนึงครับด้านข้างก็จัดโทนประมาณนี้ เป็น two-tone เนาะก็คือสีดำตัดส้มอย่างนี้ ตัวเบ้ามือจับนะใส่ตัว ครอบเข้าไปเห็นไหมนะครับป้องกันรอยนะก็จะช่วยป้องกันเวลาพี่ๆนะรถเราถ้าไม่มีอ่ะใครที่ใช้รถอยู่ที่บ้านเห็นไหมมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือใช่ไหมเป็นรอยเล็บต่างๆ อันนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ถ้ามันเป็นรอยเราก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนชิ้นได้นะอนาคตก็เปลี่ยนชิ้นได้ แล้วก็สีที่พี่เห็นเนี่ยนะเดี๋ยวให้ตากล้องขยับไปเห็นภาพรวมเนาะนะครับสีส้มเนี่ยถ้าเบื่อเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะ เปลี่ยนสีได้เลยอันนี้คือข้อดีของการ wrap สติกเกอร์นะแล้วก็ช่วยป้องกันในส่วนตัวริ้วรอยด้วย แต่สติกเกอร์พี่ต้องใช้เกรดอย่างดีนะมีพี่หลายท่านนะสอบถามว่าสติกเกอร์ที่หนุ่มเสนอให้มันแพงจัง คือผมใช้ของอย่างดีให้พี่ไอของพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้ามันไม่เกิดปัญหาพี่ๆไม่เห็นมูลค่าที่ผมแจ้งไปแน่นอนนะครับถ้าเน้นถูกนะ เน้นของถูกเน้นของไม่ดีอ่ะใครๆก็ติดให้ได้ครับแต่ต้องดูแลหลังการขายให้พี่ได้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะนะครับเกิดผมเอาแบบเกรดไม่ดีมาติดให้พี่ก็ได้ ขายไปก็จบๆไปก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้เราเน้นเป็นสติกเกอร์ที่มีคุณภาพนะครับเขาสามารถดูแลพี่หลังการขายได้ รับประกันให้พี่ได้ อันนี้ก็ต้องลองดูในเรื่องของตัวเกรดและราคาด้วยผมเชื่อว่าของถูกและดีอ่ะมันมันไม่มีอ่ะผมมองอย่างนี้นะ แล้วก็ในส่วนตัวฟิล์มเลือกติดได้รอบคันนะ จะบอกนิดนึงว่าเอเวอเรสต์เองนะสำหรับใครที่จะซื้อนะ ผมแนะนำนิดนึงว่าเอเวอเรสต์เนี่ยให้ติดฟิล์มที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ อย่างเลือกเป็นติดพวก Blaupunkt Crystalline สาม เอ็ม อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าตัวรถเองพี่ลองดูภาพรวมของเขาครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นตัวรถนะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นกระจกนะครับยิ่งถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยผมบอกไว้เลยว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นกระจกแทบจะหมดเพราะว่าเขาจะมีในส่วนตัวซันรูฟซื้อรถคันละแบบล้านห้าล้านหกและหรือบางท่านเนี่ยเล่นตัวท็อปก็สองล้านแล้วนะนะครับก็แนะนำนิดนึงว่าให้ใส่เป็นฟิล์มที่มีคุณภาพหน่อยนะนะครับอ่ะส่วนด้านข้างก็จะทรงเหมือนกันนะครับนะเป็น wrap สติกเกอร์ซะส่วนใหญ่เนาะมาดูด้านหลังหน่อย คันนี้ด้านหลังเนาะก็มีการติดตั้งในส่วนตัว อุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปเป็นพวกเกี่ยวกับพวก accessory เกี่ยวกับความสวยงามแล้วกันนะครับนะประโยชน์หลักๆเลยแทบจะไม่มีเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยเป็นอย่างเดียวก็คือเรื่องความสวยงามล้วนๆความชอบล้วนๆเลยพี่นะครับเนี่ยด้านหลังมีติดตั้งไฟ Cayenne นะนี่ที่เราเห็นกันเนาะรถยุโรปเขาจะใส่กันนะพี่เวลาเราขับไปตามท้องถนนเห็นไหมรถยุโรปรถไฟเนี่ยพวกนี้จะมีไฟคาดที่เป็นขีดยาวๆอยู่เวลาเนี้ย มันเหยียบเบรกมันจะติดนะเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูแล้วก็มีไฟคำว่าเอเวอเรสต์ แยงตาข้างหลังเลยเวลาเหยียบ <laughs> รถคันหลังตามมาแยงตาเลยนะครับก็จะเป็นไฟเอเวอเรสต์ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปแล้วก็สั่งครอบเข้าไปแบบนี้เลยนะทำงานคู่กับตัวไฟในส่วนตัวไฟมาสแตงนะครับนะซึ่งเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดสำหรับตัวเอ่อ Everest นะรุ่นสปอร์ตนะครับจะได้เป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับนะด้านหลังเนี่ยพี่ๆเห็นตรงนี้ที่เป็นงานดำอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เนี่ยให้ดูใกล้ๆนะจะเป็นดำเงาๆเห็นไหมพวกนี้สั่งทำได้นะจะเอาเป็นดำด้านก็ได้ว่าผมเคยทำดำด้านไปแล้วนะครับเซตกับตัวรถที่ wrap เป็นดำด้านคือเข้ากันเลยหล่อเลยนะครับนะแต่ว่าคันนี้เขาเล่น mingling เป็นสีส้มแล้วก็สีดำเงานะครับนะมันก็จะตัด two-tone นี้ลงตัวเห็นไหมนะครับแล้วพอเซตด้านหลังครับหนุ่มก็ทำการติดตั้งในส่วนตัวชุดนะด้านหน้ามีวิกเตอร์ใช่ไหมเป็นชุดแต่งเขาด้านหลังก็ต้องมีเซตนะสเกิร์ตด้านหลังของเขานั่นแหละนะติดตั้งเข้าไปทำเป็น two-tone เหมือนกัน Infinity ท่อก็ทำให้นะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับคุมโทนแบบดุๆเลยนะครับนะดุๆเลยหรือใครไม่ชอบเอาออกได้นะ ใครไม่ชอบเอาออกได้นะนะครับอันนี้กำลังเชียร์ลูกค้าติดท่อเพิ่ม <laughs> เชียร์ลูกค้าติดท่อเพิ่มจะได้แบบ ดูแบบดุขึ้นกว่านี้นะครับนะเดี๋ยวให้พี่นัทอยู่ตรงนี้นะตากล้องอยู่นี้ผมจะจะจะเหยียบไฟให้ดูนะครับนะ ปึ๊บอ่า อ่า อ่าเห็นไหมพี่พี่อ่าไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟที่ติดแล้วเนี่ยออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วครับนะเดี๋ยวขึ้น insert ให้ทีก็ได้นะครับนะตัวนี้เอ่อผมให้ดูอย่างว่า part ด้านในของเขาเป็นสีอะไรนะมาดูกันนิดนึงนี่ ด้านในเนาะก็เป็นสีบรอนซ์เงินพี่พี่นะครับหลักๆเนี่ยเราจะขายสีดำสีขาวซะเยอะนะครับแต่นี่เป็นสีบรอนซ์เงินก็มา wrap สติกเกอร์แบบนี้นะครับนะก็จะเป็นลูกค้าที่อาจจะชอบแบบเฮ้ย ดูคลาสสิกคลาสสิกจริงๆสีบรอนซ์เงินเป็นสีหนึ่งที่แต่งสวยนะมีมีมีให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ภายในของตัวสปอร์ตเนาะนะครับภายในของตัวสปอร์ตก็จะเป็นสีดำนะครับพี่นะตัดดำอย่างนี้เลยมีหลังคาที่เป็นตัวสีขาวนะสีครีมครีมนะหน้าพวงมาลัยแบบ multifunction นะหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับนะมีเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็เป็นเบาะตัวไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้แบบระดับนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเบาะหนังแบบทรงอบกระชับนะเป็นทรง bucket seat มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะพวงมาลัยเนี่ยเบามากเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นะ พวงมาลัยเนี่ยเบามากเลย เห็นไหมพวงมาลัยนะดูนะล้อเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นล้อที่ใหญ่ขึ้นแล้วกันนะครับเห็นไหม เนี่ยมือเดียวเลยพวงมาลัยนะเบามากนะครับนะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยขับในเขาเรียกอะไรขับในที่แคบต่างๆเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าแอร์ของ Ford เย็นโคตรเร็วนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้มีการติดตั้งในส่วนตัวพรมนี่ครับเป็น สาม ดี นะสีดำแบบนี้นิดนึงนะเดี๋ยวผมเช็ดให้นะเนี่ย <laughs> เฉียบแล้วนะครับเป็นสีดำนะครับตัดได้สีน้ำเงินแบบนี้นะครับเป็นพรม สาม ดี ก็ลูกค้าซื้อเพิ่มนะนะครับนี่เป็นไงสุดยอดไหมโอ้โห เอเวอเรสต์สปอร์ตครับพี่ๆนะ บวกแพ็คนะครับราคาหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ wrap สีส้มแบบนี้เลยนะครับนะเอ่อเหมือนแรปเตอร์ไหมสีเดียวกัน <laughs> นะนะครับเป็นคันหนึ่งที่สวยมากนะครับนะหลักๆก็จะให้ดูในเรื่องของการตกแต่งนะของรถคันนี้ที่สวยงามนะครับนะก่อนจะจบคลิปนะฝากพี่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับนะจะได้ดูในส่วนตัวรีวิวรถแบบนี้นะครับให้พี่ดูกันหลายๆคลิปเลยนะครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับนะเดี๋ยวขึ้นตัวลิงก์นะแล้วก็ช่องทางการติดต่อหรือช่องทางการกดไลค์กดแชร์ไว้ให้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ไปก่อนนะครับฝากช่องหนุ่มไว้ด้วยครับหนุ่มฐกรฟอร์ดเกษตรมินครับใครอยากซื้อรถก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม สอง หก เก้าครับหนุ่มเป็นเซลล์ขายรถฟอร์ดอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนมินครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับพร้อมแต่งรถหล่อๆแบบนี้ให้พี่วันรับรถเลยสวัสดีครับ